สวัสดีครับ วันนี้ ซ่อมเครื่องย่างไก่ฮะ <laughs> ย่างไก่เป็นตัวได้มา เนี่ย ซ่อมเสร็จเรียบร้อย นี่เราจะทำย่างไก่ฮะทดสอบนี่ฮะมีไก่ตัวหนึ่ง ดับแรกนี่เลย ครับ นะ อ่านี่แหละครับ เราก็จะยกมาทั้งตัวนี่นะครับมาใส่ ใส่ยากหน่อยนะมันมีเดยครับ เอ๊ะไหนเอ่ย เนี่ยเดยต้องเข้าเหลี่ยม ไม่เข้า เอ๊ะทำไมเป็นอย่างนั้น นี่ลงล็อกแล้วครับลงล็อกก็ปิดเนี่ย ครับ ตั้งโปรแกรมครับเอากี่นาที น้องสี่ห้านาทีก่อนนะครับความร้อน สองร้อยยี่สิบครับ เริ่มครับ นี่ โอเคครับสี่ห้านาทีเจอกันครับ